วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมความสวยงามของวัดมหาธาตุวชิรมงคล หรือวัดบางโทงนะคะ วัดมหาธาตุวชิรมงคล ตั้งอยู่ที่บ้านบางโทง ตำบลนาเหนือ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2483 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามวัดบางโทงให้ใหม่เป็น วัดมหาธาตุวชิรมงคล พร้อมทั้งให้อัญเชิญพระนามาภิไธยย่อ มวก ขึ้นประดิษฐานที่หน้าบันพระอุโบสถ ขณะที่พระพุทธปฏิมาประจำพระชนวารให้ใช้พระนามว่าพระพุทธทักษิณชัยมงคล พระมหาเจดีย์ธาตุที่ได้รับอิทธิพลมาจากมหาเจดีย์พุทธคยา สถานที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ในเมืองคยารัฐพิหารประเทศอินเดียค่ะ ตั้งตระหง่านสูงโดดเด่นอยู่กลางวัดกับความสูง 95 เมตรนะคะ ซึ่งถือเป็นเจดีย์ที่มีความสูงที่สุดในภาคใต้ด้วยค่ะ โดยมีพระพุทธรูปต่างๆ ประดิษฐานอยู่เป็นจำนวนมาก เพื่อให้เหล่าพุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชา ภายในมหาเจดีย์ธาตุจะมีพระพุทธรูปเป็นประธานองค์ใหญ่ตั้งอยู่ใจกลางโดดเด่นเป็นสง่า ซึ่งเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านและนักท่องเที่ยว ที่ต่างเดินทางมาแวะเวียนชมพุทธสถานแห่งนี้ค่ะ และยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังอันงดงาม ที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ และตกแต่งด้วยลายกนกไทยอ่อนช้อยอย่างวิจิตรตระการตา ซึ่งในทริปนี้นะคะ พวกเราโชคดีมากเลยค่ะ พวกเราได้ร่วมห่มผ้ามหาเจดีย์ธาตุด้วยนะคะ